ขอบคุณมากมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมน้องหล่อก็ มาอยู่นะครับ อยู่ที่โรงงานนะครับผมมาชมสวนยามเช้านะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังทักทายกันยามเช้านะครับต้นไม้สวยๆนะครับ ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม อะไรคนไทย หัวนะหัวเนาะเอาต้นไม้มาทำเป็นรูปนู่นรูปนี้นะครับผม ก็มีความสุข ไว้คอยนะครับผม ขอบคุณมากไปกันได้นะครับผม นี่ครับบรรยากาศยามเช้านะครับครับสวัสดีครับผมอันนี้ก็ต้นข่อยนะครับข่อยนะครับผม ใบข่อยนะครับผมที่เรา ใช้ เนี่ยใบข่อยครับผมดีนะครับผม ตอนนี้น้องหล่อก็กำลังจะเดินเข้าโรงงานนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่มา ดีนะครับผม ตอนนี้น้องหล่อก็กำลังจะเดินเข้าโรงงานนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่มา ขอบคุณบรรยากาศดีๆนะครับผมที่ให้เรา ได้อยู่นะครับผมขอบคุณมากๆครับ ทักทายกันนะครับยามเช้านะครับผม ใจทุกคอมเมนต์นะครับผม มโนนกครับนก ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม อะไรคนไทย หัวนะหัวเนาะเอาต้นไม้มาทำเป็นรูปนู่นรูปนี้นะครับผม ก็มีความสนใจทุกคอมเมนต์นะครับผม มโนนกครับนก ใจทุกคอมเมนต์นะครับผม มโนนกครับนก ดูบรรยากาศยามเช้า ของน้องหล่อนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับผมเช้านี้ก็นี่ครับผม พามาชมสวนที่โรงงานเหมือนเดิมนะครับบรรยากาศยามเช้าของวันศุกร์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับตัดผัดดีนะครับผม ตอนนี้น้องหล่อก็กำลังจะเดินเข้าโรงงานนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่มา ไว้คอยนะครับผม ขอบคุณมากครับ ไว้คอยนะครับผม ขอบคุณมากข่าวของวันศุกร์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับตักใจทุกคอมเมนต์นะครับผม มโนนกครับนก ขอบคุณมากมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมน้องหล่อก็ มาอยู่นะครับ อยู่ที่โรงงานนะครับผมมาชมสวนยามเช้านะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังขอบคุณบรรยากาศดีๆนะครับผมที่ให้เรา ได้อยู่นะครับผมขอบคุณมากๆครับ ทักทายกันนะครับยามเช้านะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับผมเช้านี้ก็นี่ครับผม พามาชมสวน สวนที่โรงงานเหมือนเดิมนะครับบรรยากาศยามเช้า <coughs> ดอกไม้ดอกเข็มนะครับนี่ดอกเข็ม ดอกเข็มนะครับดอกเข็มนะครับปลูกยาวไปนู้นนะครับผมตามทางเดินเนาะ ไว้คอยนะครับผม ขอบคุณมากครับดีนะครับผม ตอนนี้น้องหล่อก็กำลังจะเดินเข้าโรงงานนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่มา หญ้าได้น้ำนะได้น้ำก็มีความสวยงามนะครับของพื้นหญ้านะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณนะครับผม อันนี้ก็ต้นข่อยนะครับข่อยนะครับผม ใบข่อยนะครับผมที่เรา ใช้ เนี่ยใบข่อยครับผม ขอบคุณบรรยากาศดีๆนะครับผมที่ให้เรา ได้อยู่นะครับผมขอบคุณมากๆครับ ทักทายกันนะครับยามเช้านะครับผม ขอบคุณบรรยากาศดีๆนะครับผมที่ให้เรา ได้อยู่นะครับผมขอบคุณมากๆครับ ทักทายกันนะครับยามเช้านะครับผม ทักทายกันได้นะครับผม นี่ครับบรรยากาศยามเช้านะครับ สูดอากาศบริสุทธิ์กันไปนะครับผมมาเดิน มาชมวิวโทรทัศน์ นี่นะครับนก ในป่าก็เกาะเนี่ยครับผมนกแบบนกกระบิน มีต้นไม้ตรงไหน หญ้าได้น้ำนะได้น้ำก็มีความสวยงามนะครับของพื้นหญ้านะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณนะครับผม ไว้คอยนะครับผม ขอบคุณมากไปกันได้นะครับผม นี่ครับบรรยากาศยามเช้านะครับ <coughs> ดอกไม้ดอกเข็มนะครับนี่ดอกเข็ม ดอกเข็มนะครับดอกเข็มนะครับปลูกยาวไปนู้นนะครับผมตามทางเดินเนาะ ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม อะไรคนไทย หัวนะหัวเนาะเอาต้นไม้มาทำเป็นรูปนู่นรูปนี้นะครับผม ก็มีความสนเช้า ที่เราที่อยู่กันนะครับผม ก็สูดอากาศบริสุทธิ์ เอาของวันศุกร์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับทักทายกันได้นะครับผม นี่ครับบรรยากาศยามเช้านะครับครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม อะไรคนไทย หัวนะหัวเนาะเอาต้นไม้มาทำเป็นรูปนู่นรูปนี้นะครับผม ก็มีความสนใจทุกคอมเมนต์นะครับผม มนูนกครับนก เอาของวันศุกร์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณมากมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมน้องหล่อก็ มาอยู่นะครับ อยู่ที่โรงงานนะครับผมมาชมสวนยามเช้านะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลัง
อาบแล้วน้ำ
อาบน้ำยังขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ครับผมขอบคุณมากๆครับผมอันนี้ก็ต้นข่อยนะครับข่อยนะครับผม ใบข่อยนะครับผมที่เรา ใช้ เนี่ยใบข่อยครับผมตอนเช้า ที่เราที่อยู่กันนะครับผม ก็สูดอากาศบริสุทธิ์ ใจทุกคอมเมนต์นะครับผม มโนนกครับนก ใจทุกคอมเมนต์นะครับผม มโนนกครับนก นี่นะครับนก ในป่าก็เกาะเนี่ยครับผม นกแบบนกกระบิน มีต้นไม้ตรงไหนแกล้งเพื่อนครับแกล้งเพื่อนนะครับผม เวลาเช้าต้องมีการแกล้งเพื่อนกันนะครับผมต้องฮัดเช่ฮัดเช่ <laughs> แกล้งกันไปครับสนุกสนานนะครับวันๆนะครับผม สวัสดีครับพี่น้องชาวเดียวนะครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้ก็ได้เวลา ทำงานนี้แล้วนะครับผม นี่นะครับนก ในป่าก็เกาะเนี่ยครับผม นกแบบนกกระบิน มีต้นไม้ตรงไหน สูดอากาศบริสุทธิ์กันไปนะครับผมมาดู มาชมวิวโทรทัศน์
อาบแล้วน้ำ
อาบน้ำยังขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ครับผมขอบคุณมากๆครับผม <coughs> ดอกไม้ดอกเข็มนะครับนี่ดอกเข็ม ดอกเข็มนะครับดอกเข็มนะครับปลูกยาวไปนู้นนะครับผมตามทางเดินเนาะ หญ้าได้น้ำนะได้น้ำก็มีความสวยงามนะครับของพื้นหญ้านะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณนะครับผม ดูบรรยากาศยามเช้า ของน้องหล่อนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวเดียวนะครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้ก็ได้เวลา ทำงานนี้แล้วนะครับผม อันนี้ก็ต้นข่อยนะครับข่อยนะครับผม ใบข่อยนะครับผมที่เรา ใช้ เนี่ยใบข่อยครับผมทักทายกันยามเช้านะครับต้นไม้สวยๆนะครับ เอาของวันศุกร์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับตักทาย ใบข่อยนะครับผม ขอบคุณมากครับเช้า ที่เราที่อยู่กันนะครับผม ก็สูดอากาศบริสุทธิ์ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับผมเช้านี้ก็นี่ครับผม พามาชมสวนที่โรงงานเหมือนเดิมนะครับบรรยากาศยามเช้าขอบคุณมากมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมน้องหล่อก็ มาอยู่นะครับ อยู่ที่โรงงานนะครับผมมาชมสวนยามเช้านะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเด้อนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ดอกเข็มครับผมดอกเข็ม <coughs> ไว้คอยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
อาบแล้วน้
อาบน้ำยังขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ครับผมขอบคุณมากๆครับผม
ำอาบแล้วน้ำ
อาบน้ำยังขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ครับผมขอบคุณมากๆครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับ